เรื่องนี้เล่าจากประสบการณ์จริง ผมชื่อนนท์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2555 ปีที่ผมเกือบเอาชีวิตไปทิ้งไว้ในตึกที่ความตายยังลมพัดผ่าน เรื่องนี้ผมเก็บเงียบมาตลอด10 กว่าปี เพราะทุกครั้งที่นึกถึง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมกลิ่นสาบศพ มันจะย้อนกลับมาที่ปลายจมูกเสมอ สถานที่คือโรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ถูกทิ้งร้างมานานหลังเจอน้ำท่วมใหญ่ และมีเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นภายในนั้น ในปี 2555 ผมเป็นช่างรับเหมาติดตั้งสายเคเบิล ตอนนั้นบริษัทได้งานรื้อถอนอุปกรณ์สื่อสารในอาคารเก่าของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำบางประกง จังหวัดฉะเชิงเทราอาคารนี้ถูกทิ้งร้างมานาน ตัวตึกสีขาวกลายเป็นสีเทาดำด้วยคราบตะไคร่และรอยน้ำท่วม บรรยากาศรอบตึกเงียบสงัดจนน่าใจหาย แม้แต่เสียงนกยังไม่มีให้ได้ยิน นนท์มึงเข้าทางด้านหลังนะ ตรงนั้นใกล้ห้องเก็บไฟสำรองที่สุด หัวหน้าสั่งผมผ่านวิทยุสื่อสาร ผมเดินเข้าไปในตึกทางประตูหลัง กลิ่นแรกที่ปะทะหน้าไม่ใช่กลิ่นฝุ่น แต่มันคือกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่รุนแรงจนแสบจมูก ทั้งที่ตึกนี้ร้างมา10 ปี แสงไฟฉายของผมสาดไปตามทางเดินแคบๆ เห็นรถเข็นผู้ป่วยสนิมเขรอะจอดนิ่งอยู่กลางทาง จู่ๆ รถเข็นคันนั้นก็ค่อยๆ เคลื่อนที่เอง อีด อีด เสียงเหล็กเสียดสีกันดังลั่นทางเดินที่เงียบสงัด มันไม่ได้ไหลตามลม แต่มันเคลื่อนที่ตรงมาหาผมช้าๆ ผมพยายามข่มความกลัว เดินเลี่ยงเข้าไปในห้องเก็บไฟ แต่พอหันกลับไป แสงไฟฉายของผมสาดไปเห็น ใครบางคนนั่งอยู่บนรถเข็นคันนั้น ร่างนั้นสวมชุดคนไข้สีฟ้าซีดๆ ผิวหนังตามตัวผุพองเหมือนถูกแช่น้ำมานาน ใบหน้าซีกหนึ่งหายไป เหลือเพียงโพรงปากที่กว้างผิดปกติ ร่างนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมาสบตาผม ดวงตาที่เหลืออยู่ข้างเดียวขาวโพลนไม่มีตาดำ หมอ ขอยาหน่อย เจ็บเหลือเกิน เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนคนขาดอากาศหายใจ ผมช็อกจนก้าวขาไม่ออก ร่างนั้นค่อยๆ ลุกขึ้นจากรถเข็น แต่เท้าของเขาไม่ได้แตะพื้น เขาลอยนิ่งๆ และเริ่มเปลี่ยนท่าทางเป็นคลานบนเพดานห้องด้วยความเร็วสูง เสียงเล็บจิกฝ้าเพดานดัง แครก แครก เหนือหัวผมพอดี ผมวิ่งหนีออกมาจากห้องเก็บไฟ แต่ความมืดและทางเดินที่ซับซ้อนทำให้ผมหลงเข้าไปในโซนหอผู้ป่วยอนาถา แสงจันทร์สลัวลอดผ่านหน้าต่างที่แตกละเอียดลงมาที่เตียงเหล็กเรียงรายนับสิบเตียง บนเตียงเหล่านั้นมีร่างนั่งอยู่เกือบทุกเตียง ทุกร่างหันหน้ามาทางประตูที่ผมยืนอยู่โดยพร้อมเพรียงกัน กลิ่นเน่าสางรุนแรงขึ้นจนผมต้องเอาเสื้อปิดจมูก ผมเห็นพยาบาลคนหนึ่งเดินออกมาจากมุมมืด เธอสวมชุดสีขาวเปื้อนคราบเลือดดำๆ เดินลากช้าข้างหนึ่งที่บิดเบี้ยวไปมา ครืด ครืด เธอเดินมาหยุดตรงหน้าผม ใบหน้าของเธอถูกเย็บด้วยลวดเหล็กจนปากผิดรูป มาส่งของเหรอคะ เตียงหมายเลข 13 ยังว่างอยู่พอดีเลย เธอเอื้อมมือที่ซีดขาวและเย็นจัดมาจับที่ข้อมือผม แรงบีบนั้นมหาศาล จนผมรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตก ผมพยายามสะบัดมือออก แต่มือของเธอเริ่มมีรากไม้สีดำงอกออกมาพันรอบแขนผม ร่างคนไข้บนเตียงเริ่มลุกขึ้นมาช้าๆ ทุกคนเดินล้อมผมไว้ในความมืด เสียงร้องระงมขอความช่วยเหลือก้องอยู่ในหูจนผมแทบเสียสติ
ผมสะบัดหลุดแล้ววิ่งลงบันไดหนีไฟ แต่แทนที่จะออกไปชั้นล่าง ผมกลับหลงลงไปที่ชั้นใต้ดิน ชั้นห้องดับจิต น้ำท่วมขังอยู่ประมาณตาตุ่ม น้ำนั้นมีสีแดงจางๆ และส่งกลิ่นคาวเลือดคลุ้ง แสงไฟฉายเริ่มกระพริบพึบพับ เหมือนแบตเตอรี่จะหมด ในความมืดที่แสงไฟส่องไปไม่ถึง ผมเห็นถุงซิปใส่ศพสีขาวนับสิบใบ ลอยอยู่ในน้ำ พวกมันไม่ได้ลอยตามน้ำ แต่มันลอยวนรอบตัวผม เหมือนกำลังเต้นระบำ ทันใดนั้น ถุงใบหนึ่งก็รูดซิปออกเองช้าๆ แครก ร่างของชายร่างยักษ์ที่ผิวหนังบวมอืดพุ่งพรวดออกมาจากถุง เขาคว้าขาผมไว้แล้วฉุดผมลงไปในน้ำที่สูงแค่ตาตุ่ม แต่น่าประหลาดใจที่ เพราะผมล้มลง น้ำกลับดูลึกเหมือนมหาสมุทร ผมดำดิ่งลงไปในความมืดมิด เห็นร่างศพมากมายถูกล่ามโซ่ไว้ใต้พื้นห้องดับจิต ทุกร่างพยายามจะยื่นมือมาดึงรั้งเสื้อผ้าผมไว้ ผมพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเหนือน้ำ และพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องดับจิตแล้ว แต่ผมนอนอยู่ในโลงศพเย็นที่ถูกล็อกจากข้างนอก ผมได้ยินเสียงคนเคาะฝาโลงจากข้างบน ปัง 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 พร้อมเสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเสียงสัตว์เลื้อยคลาน เสียงเคาะเงียบไป เปลี่ยนเป็นเสียงใบเลื่อยไฟฟ้าดังสนั่น วืด วืด ฝาโลงเย็นถูกกระชากออก ผมพบว่าตัวเองถูกมัดไว้บนเตียงผ่าตัดกลางห้องโถงร้าง รอบตัวผมคือกลุ่มคนในชุดกาวที่ขาดรุ่งริ้ว ทุกคนไม่มีใบหน้า มีแต่ความว่างเปล่าสีดำอยู่ใต้หมวกคลุมหัว คนไข้รายนี้ หัวใจยังเต้นแรงเกินไป ต้องรีบพาเอาออก เสียงหนึ่งประกาศ พวกเขายกเครื่องมือผ่าตัดที่สนิมเครอะขึ้นมา กลิ่นคาวเลือดสดๆพุ่งเข้าจมูกผม เห็นเข็มฉีดยาขนาดใหญ่ ที่ข้างในบรรจุของเหลวสีดำเหนียวหนืดกำลังพุ่งตรงมาที่ดวงตาผม ในนาทีนั้น ผมเห็นวิญญาณของผู้หญิงชุดไทยที่ผมเคยเจอที่กระบี่ จากเรื่องก่อนหน้า ยืนอยู่ที่มุมห้อง เธอยืนมองผมด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก เหมือนจะบอกว่า บอกแล้วว่าหนีไม่พ้น ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายดิ้นจนสายรัดขาด และคว้ามีดผ่าตัดที่วางอยู่ใกล้เคียง แทงสวนไปที่ร่างที่ใกล้ที่สุด แต่มันกลับไม่มีเลือดไหลออกมา มีแต่ควันสีดำและเสียงกรีดร้องที่ดังแหลมจนแก้วหูผมฉีกขาด ผมวิ่งหนีไปตามทางเดินที่ดูเหมือนจะยืดออกไปไม่สิ้นสุด ทุกประตูที่ผมผ่านเปิดออก และมีมือเปื้อนเลือดนับพันพยายามจะคว้าตัวผมไว้ ผมวิ่งมาจนถึงหน้าต่างชั้น 4 ผมตัดสินใจกระโดดลงมายังบึงบัวข้างตึกโดยไม่คิดชีวิต ร่างของผมปะทะผิวน้ำอย่างแรง สติของผมเริ่มเลือนลาง แต่ก่อนที่ตาจะปิดลง ผมเห็นร่างของคนนับร้อยยืนอยู่เรียงแถวอยู่ที่หน้าต่างทุกบานของโรงพยาบาลร้าง ทุกคนโบกมือลาผมช้าๆ ผมฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลจริงๆ ในตัวเมืองฉะเชิงเทราหมอบอกว่าผมตกจากที่สูง และมีอาการขาดอากาศ เหมือนคนถูกบีบคออย่างรุนแรง ที่สำคัญที่หน้าอกของผมมีรอยแผลเป็นตัวเลข 13 ที่เกิดจากการถูกของมีคมกรีด แผลนั้นยังคงแดงและอักเสบทุกครั้งที่ถึงวันครบรอบเหตุการณ์ ทุกวันนี้ผมลาออกจากงานสายเคเบิลและไม่เคยย่างกรายไปในที่ร้างอีกเลย แต่คุณรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่ผมอาบน้ำกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อจะลอยมาจากท่อระบายน้ำ และในกระจกห้องน้ำที่ขึ้นฝ้า ผมมักจะเห็นรอยนิ้วมือเปียกๆเขียนว่า กลับมาเปลี่ยนผ้าพันแผลด้วยนะ คุณที่ฟังเรื่องนี้อยู่ ถ้าวันไหนคุณต้องผ่านโรงพยาบาลเก่าๆตอนดึกๆ แล้วได้กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อลอยมาตามลม อย่าสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะครับ เพราะวิญญาณที่หิวโหย อาจจะใช้กลิ่นนั้นแทรกซึมเข้าไปในปอดของคุณ และจำไว้ว่า เตียงหมายเลข 13 ในโรงพยาบาลร้างแห่งนั้น ยังคงปูผ้าปูสะอาดรอคนไข้รายต่อไปเสมอ คืนนี้ก่อนนอน ลองเช็คใต้เตียงดูนะครับ ว่าไม่มีใบนัดหมอสีเลือดวางอยู่